สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok The Lost Memory นะครับ วันนี้ครับผมจะมาวิเคราะห์ตัวละครที่จะได้รับหลังจากทำ quest ละแวกเมือง Morroc นั่นเองครับ ซึ่งในเมืองนี้เนี่ยก็มีตัวละครที่น่าสนใจอีกหลายตัวเช่นเดียวกัน ซึ่งจะมีตัวละครอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough.
โดยสำหรับตัวละครแรกนะครับนั่นก็คือ Bard นั่นเอง ตัวละครตัวนี้นะครับมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการ boost damage เวทนะครับให้แก่ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการลด cooldown ให้แก่ตัวละครตีเวทอีกด้วย ดังนั้นนะครับ Bard เนี่ยจึงเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับใครนะครับที่จัดปาร์ตี้ตีเวทล้วนนั่นเองครับ นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูแบบหนึ่งเป้าหมายด้วย Active Skill แรกนะครับซึ่งศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีนั้นก็จะถูกลดพลังป้องกันเวทลงอีกด้วย แต่ที่เป็นไฮไลท์จริงๆของ Bard นะครับนั่นก็คือ Active Skill ที่ สี่ นั่นเองครับซึ่ง skill นี้นะครับสามารถที่จะแช่แข็งศัตรูทั้งหมดได้นะครับย้ำนะครับว่าทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น ซึ่งหลังจากที่ทำการแช่แข็งไปแล้วนะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูเหล่านั้นอีกด้วย ซึ่งหากเรานะครับทำการอัพ rank ไปที่ระดับสูงๆนะครับ Bard เนี่ยก็จะมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ โดยในส่วนของ skill ที่ สี่ นั้นก็จะเพิ่มระยะเวลาในการแช่แข็ง ส่วน skill ที่ สาม นะครับก็จะถูกเพิ่มความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต ให้แก่เพื่อนๆทั้งหมดที่อยู่ในปาร์ตี้ที่เป็นตัวตีเวทอีกด้วยครับ ตัวละครต่อมาครับนั่นก็คือ Cariot นั่นเองสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสายอาชีพ Rogue ที่เราจะได้รับเป็นตัวแรกหลังจากที่เข้ามาในโซนของ Morroc นั่นเองครับซึ่งความโดดเด่นของตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสายโจมตีกายภาพด้วยธาตุไฟ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการลดพลังป้องกันของศัตรูลงนั่นเองครับ Cariot นั้นสามารถที่จะลดพลังป้องกันของศัตรูลงไปพร้อมๆกับการสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงครับโดย Active Skill แรกนี้นะครับก็สามารถที่จะลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้ทำให้ตัวละครที่โจมตีกายภาพที่อยู่ในทีมของเรานะครับสามารถสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูตัวนั้นได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับในส่วนของ Active Skill อื่นๆนะครับรวมไปถึงตัว Active Skill ที่ สี่ ที่จะทำการเปิดใช้งานได้หลังจากที่ใช้ soul เนี่ยก็มีความสามารถในการลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับหากใครที่รู้สึกว่าใส่ตัวละครประเภท boost damage มาแล้ว damage ก็ยังไม่พอเนี่ยอาจจะต้องเอาตัวละครที่มีความสามารถในการลดพลังป้องกันของศัตรูมาใช้ เพื่อที่จะได้ทำให้ตัวละครสายกายภาพนั้น สามารถสร้างความเสียหายได้มากยิ่งขึ้นครับ ตัวละครต่อมาครับน่าจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยครับนั่นก็คือสวิตเซอร์นั่นเองครับโดยตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสายอาชีพ Crusader ที่โดดเด่นในเรื่องของการยืนแท้งให้กับปาร์ตี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับซึ่งความสามารถของสวิตเซอร์นั้นด้วย Active Skill แรกเนี่ยก็โดดเด่นแล้วครับเพราะว่ามีความสามารถในการที่จะลด damage ที่จะได้รับนะครับอีกทั้งยังสามารถที่จะสะท้อน damage และฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่ตัวเองได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับสวิตเซอร์เนี่ยยังสามารถที่จะยืนแทงได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยตัว Passive Skill ที่จะช่วยเพิ่มพลังป้องกันกายภาพให้แก่สวิตเซอร์นั่นเองครับ ต่อมานะครับก็คือ Active Skill ที่ สาม ครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ค่อนข้างน่าสนใจเช่นเดียวกัน เพราะนอกจากจะสามารถทำให้สวิตเซอร์นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าได้แล้วนะครับ ก็ยังทำการลดพลังป้องกันกายภาพ และลดพลังโจมตีกายภาพของศัตรูตัวนั้นลงอีกด้วย สุดท้ายนะครับก็คือสกิลที่จะถูกเปิดใช้งานได้หลังจากที่ได้รับ soul นะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายธาตุแสงนะครับให้แก่ศัตรู อีกทั้งเนี่ยก็ยังจะทำการยั่วยุนะครับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยให้หันมาโจมตีสวิตเซอร์แทน แทนที่จะตีตัวละครอื่นๆที่อยู่ในปาร์ตี้ของเราครับ ดังนั้นนะครับหากใครที่เล่นทีมกายภาพอยู่แล้วกำลังมองหาแท้งมาแทนซอสแมนหรือว่าเพอร์เนี่ยก็สามารถที่จะเอาสวิตเซอร์เนี่ยมาใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งข้อดีของการได้รับสวิตเซอร์มานี้นะครับก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะเอาปาร์ตี้เนี่ยไปปล่อยฟาร์มที่พีระมิดเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เพราะนอกเหนือจากสวิตเซอร์เนี่ยจะสามารถแท้งให้กับปาร์ตี้ได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายธาตุแสงให้แก่ monster ที่อยู่ในพีระมิดเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่สำหรับใครที่เล่นปาร์ตี้ธาตุเวทนะครับก็สามารถที่จะเอาสวิตเซอร์เนี่ยมาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าการ์ดต่างๆที่เสริมพลังให้แก่ตัวละครธาตุเวทเนี่ยก็แทบจะไม่ส่งผลอะไรเลยกับสวิตเซอร์เนื่องจากสวิตเซอร์นั้นเป็นตัวละครตีกายภาพนั่นเองครับ ในช่วงต้นคลิปนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีบาทที่เป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องของการ boost damage ทีมเวทใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งทางฝั่งของทีมกายภาพเนี่ยก็มีด้วยเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือนาตาลีนั่นเองสำหรับนาตาลีนะครับเป็นตัวละครสายอาชีพ Blacksmith ที่มีความโดดเด่นในการ boost damage แต่ก็มีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจอีกครับ อย่าง Active Skill แรกเนี่ยนอกจากจะทำการสร้างความเสียหาย แล้วก็จะทำการลดพลังป้องกันรวมไปถึงความเร็วในการโจมตีของศัตรูลงครับแต่ที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยก็คือสกิลที่ สาม ครับ ที่จะทำการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับและ critical นะครับให้แก่ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมนะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย ส่วนสกิลสุดท้ายนะครับที่จะเปิดให้ใช้งานหลังจากที่ได้ soul ของนาตาลีมาเนี่ยก็จะเป็นสกิลที่เอาไว้ใช้ในการสร้างความเสียหาย พร้อมกับการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูตัวนั้นออกไปครับ น่าเสียดายนะครับที่นาตาลีนั้นไม่มีสกิลหมู่เลย เพราะโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยตัวละครสายอาชีพ Blacksmith และ Whitesmith เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายกายภาพแบบหมู่นะครับ แต่ว่านาตาลีเนี่ยก็สร้างความเสียหายแบบเดี่ยวทั้งหมดเลย แต่ก็นั่นแหละครับ นาตาลีเนี่ยอาจจะถูกออกแบบมาเพื่อเน้นในเรื่องของการ boost damage ให้กับทีมมากกว่าที่จะเน้นในการสร้างความเสียหายครับ มาต่อกันที่ตัวละครอีกหนึ่งตัวเลยครับ จริงๆเนี่ยผมค่อนข้างที่จะงงนะครับว่าคำอธิบายเนี่ยบอกว่าเป็นการสร้างความเสียหายเวทที่รุนแรง แต่ว่าเซียวหลินเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นตีกายภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่สวมใส่รวมไปถึง buff ต่างๆเนี่ยก็เป็น buff ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิลต่างๆของเซียวหลินกันเลยครับ โดย skill แรกนะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายธาตุดินนะครับให้แก่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยบอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆ skill ต่อมานะครับเป็น Passive Skill ที่จะช่วยเพิ่ม damage cri นะครับให้แก่เซียวหลิน และ Active Skill ที่สามนะครับก็จะช่วยทำการเพิ่ม เอ ที เค นะครับให้แก่เซียวหลินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้เลย ซึ่งก็เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆ ส่วน skill สุดท้ายนะครับที่จะเปิดใช้งานหลังจากที่เราได้รับ soul นะครับก็คือจะทำการสร้างความเสียหายธาตุดินนะครับให้แก่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับเป็นจำนวนหลายครั้งด้วยกัน จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเซียวหลินนั้นเป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายกายภาพให้แก่บอสนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางพอสมควรเลย เพราะว่าเอาไปใช้ลง arena เนี่ยก็ไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นตัวละครที่จะต้องทำการสะสมพลังโจมตีไปสักพักหนึ่ง จึงจะสามารถเก่งขึ้นมาได้ แต่ว่า arena เนี่ยก็จะเน้นจบเกมแบบเร็วๆนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าเซียวหลินเนี่ยใช้งานเฉพาะทางแบบสุดๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยครับว่ามีอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานแบบเฉพาะทางแบบสุดๆยิ่งกว่านะครับนั่นก็คือเนอร์นั่นเองครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเป็น Priest ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายธาตุแสงนะครับให้แก่ monster ที่เป็นพวก demon ต่างๆ แต่ถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการ sup และ buff ต่างๆนะครับแต่การ sup และ buff ต่างๆเหล่านั้นนะครับล้วนใช้กับตัวเองทั้งสิ้นเลยนะครับแทบจะไม่ได้ใช้กับตัวละครอื่นๆที่อยู่ในทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ การเพิ่มความสามารถในการสร้างความเสียหาย รวมไปถึงการเพิ่ม Max เอช พี อะไรต่างๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเพิ่มให้ตัวเองทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งในเรื่องของการสร้างความเสียหายนะครับ ขอเจาะจงตรงนี้นิดนึงนะครับเนอนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโดดเด่นในการที่จะเอาไปใช้ในการฟาร์มในด่านพีระมิดครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับมีสวิสเซอร์นะครับซึ่งเป็น Crusader ที่สามารถโจมตีแสงได้แล้ว แต่นั่นก็เป็นแท้งที่ไม่ได้เน้น damage สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากจะเน้น damage ธาตุแสงจริงๆเนี่ยก็ต้องมาเล่นตัวนี้เลยครับ ดังนั้นนะครับหากใครที่กำลังต้องการตัวละครสักตัวหนึ่งที่จะเอาไปใช้ในการฟาร์มในพีระมิดดีๆเนี่ยเนอร์เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างตอบโจทย์ครับ แต่ขอเตือนอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีรูปแบบการใช้งานแล้วก็เงื่อนไข skill ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากซับซ้อนพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นใครที่จะปั้นตัวนี้ไปเล่นจริงๆจังๆเนี่ยก็ต้องคิดดูให้ดีนะครับ และนี่นะครับก็เป็นตัวละครทั้งหมดที่เราจะได้รับจากการทำ quest ที่อยู่บริเวณโดยรอบเมือง Morroc ครับ จะมีตัวละครที่น่าสนใจเนี่ยอยู่ประมาณ สองสาม ตัวด้วยกันครับ ตัวแรกนั่นก็คือ Bard นั่นเองที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการ boost damage ให้กับทีมเวท ส่วนตัวอื่นๆนะครับก็จะเน้นหนักไปที่ทีมกายเป็นหลัก เนื่องจากว่าทีมเวทส่วนใหญ่เนี่ยจะไปกองกันอยู่ที่เมืองพอนเทลล่าซะส่วนใหญ่นะครับโดยตัวละครที่มีความน่าสนใจสำหรับทีมกายนะครับ ตัวแรกเลยก็คือสวิสเซอร์นะครับ ตัวละครสายแท้งที่หลายๆคนเนี่ยรอที่จะอยากได้กันนะครับ เพราะนอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของการรับ damage ได้เป็นอย่างดีแล้ว ก็ยังสามารถสร้างความเสียหายธาตุแสงให้แก่ monster ที่อยู่ในพีระมิดได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งตัวที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือนาตาลีนั่นเองครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ทีมกายล้วนเนี่ยควรที่จะต้องมีเป็นอย่างมากนะครับ เพราะนอกจากจะสามารถ boost damage กายภาพไปพร้อมๆกับการ boost damage cri แล้ว ก็ยังมีความสามารถในการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูตัวนั้นออกไปได้อีกด้วยล่ะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยกับร้าน จูบิโกช็อปนะครับ รับเติมเกม Ragnarok The Lost Memory ใช้ ยู ไอ ดี ไม่ต้องให้ password เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอน โดยทางร้านนะครับ มีบริการเติมทั้งเกม Stone นะครับ และเกม Cash ซึ่งหากใครนะครับที่สนใจอยากใช้บริการ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในที่สุดนะครับผมก็ได้ทำการวิเคราะห์แล้วก็แนะนำตัวละครนะครับทั้งหมดที่อยู่ใน patch ปัจจุบันนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับเมื่อเกมมีอัปเดตเมืองใหม่และตัวละครใหม่สำหรับวันนี้นะครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ